แต่ก็แนะนำให้จด ไม่ต้องจดก็ได้จดวิธีคิดนะครับ จะได้รู้ว่าคิดยังไงเนาะ โอเค ข้อแรกครับ อันนี้เอามาจากหนังสือเรียนเรานี่แหละ หยิบมา ข้อ23เนาะ วัตถุมวล m เคลื่อนที่ผ่านจุด A เนี่ย วัตถุมวล m เคลื่อนที่ผ่านจุด A คือจุดนี้ ด้วยอัตราเร็ว u ใช้คำว่าอัตราเร็วแสดงว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ใช่ไหมไม่คิดทิศทางไม่ใช่เวกเตอร์ ขึ้นพื้นเอียงลื่นพื้นเอียงลื่น ไปได้ถึงจุด B ซึ่งสูงจากพื้นเป็นระยะ h ดังรูป ถ้าให้วัตถุนี้เคลื่อนที่ผ่านจุด A จุดเดิมนี่แหละ ด้วยอัตราเร็ว 2u วัตถุจะขึ้นพื้นเอียงได้สูงเป็นระยะเท่าใด สูงจากพื้นนะ จากระยะเท่าใด อันนี้คือคำถามนะครับ โอเคนะ ข้อนี้ ขอไปวอร์นิดนึงนะครับ ข้อนี้มีใครมีแนวคิดยังไงบ้างทำโจทย์ข้อนี้
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแรงเสียดทานแน่โอเค โอเคข้อนี้เกิดการสูญเสียพลังงานไหม
เกิด
ข้อนี้เกิดการสูญเสียพลังงานไหม
ไม่เกิด
ทำไมถึงไม่เกิด
ไม่มีแรงเสียดทาน
แล้วคือมันจะไม่เกิดงานเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นงานเนื่องจากแรงเสียดทาน งานเนื่องจากแรงต้านอากาศโน่นนี่นั่น แสดงว่าพลังงานไม่เสีย พลังงานเท่าเดิม โอเคครับนั่งที่ครับ ไม่อยากดุนะ ไม่อยากดุปีใหม่แล้วครับ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติเราลองคาดคะเนตอนแรกยิงด้วยความเร็วต้น u ใช่ไหมสายยาวอะเป็นโบสายเอาใหม่โดนแล้วตอนแรกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น u เป็นอัตราเร็วด้วยแหละ แล้วตอนหลังให้มันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 2u คิดว่ามันจะขึ้นไปสูงขึ้นกว่าเดิมหรือว่าต่ำลงกว่าเดิม
สูงขึ้น
สมมติในช้อยมี h h ส่วน2 h ส่วน3 2h ตอบอะไร
2h
มันจะไม่เท่าเดิมเพราะอัตราเร็วเพิ่มขึ้น มันจะไม่น้อยลงเพราะว่ามันเพิ่มขึ้น มันก็ต้องมากขึ้นกว่าเดิม
มันจะไม่น้อยลงเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นแต่
ก็ไม่ผิด คราวนี้คิดไงดี สมมติเราตั้งเป็นจุด C จุด C ตัวนี้ เห็นไหม สมมติเราตั้งมาจุด C อยู่ข้างบน เป็นจุดที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 2h แล้วมันไปถึงจุดสูงสุด เป็น h prime ก็ได้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเฟรมจะคิดอย่างนี้ได้ไหม กฎอนุรักษ์พลังงาน สมมติเราให้ พลังงานที่จุด A เท่ากับพลังงานที่จุด B เนื่องจากข้อนี้ไม่เกิดการสูญเสียพลังงานเกิดขึ้น สามารถเขียนในรูปนี้ได้เพราะไม่เกิดงานเกิดขึ้น ก็คือพลังงานจุด A เท่ากับพลังงานที่จุด B ที่จุด A มีพลังงานอะไรบ้าง ที่จุด A มีพลังงานอะไรบ้างจุด A คือจุดข้างล่าง
ที่จุด A
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งจุดอ้างอิงไว้ตรงไหน จุดอ้างอิงจะอยู่จุดข้างบนสุดก็ได้ อยู่ข้างล่างก็ได้ หรือทะลุกระดาษออกมาก็ได้หมดแล้วแต่เรา แต่ถ้าสมมติเพื่อให้เป็นการง่าย เราขอตั้งจุดอ้างอิงไว้ที่พื้นเนาะ จะได้ง่ายเนาะ จุดอ้างอิงเราว่าเป็นรูปดาวนะครับ เป็นจุดอ้างอิง โอเคไหม ถ้าสมมติจุดอ้างอิงอยู่ที่พื้น ความสูงที่ A เป็นเท่าไหร่ เป็นศูนย์ ความสูงคืออะไร ความสูงคือระยะจากจุดอ้างอิงไปจนถึงจุดที่เราวัด เราวัดในทิศทางตั้งขึ้น ถ้าสมมุติว่ามันไม่เลื่อนขึ้นไปเลย ความสูงก็เป็นศูนย์ แสดงว่า h ที่ A เป็นศูนย์นะ
เฟรม
อ๋อ โทษครับ เอาโจทย์ใช่ไหม ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะ สีเหลืองเห็นไหมอ่ะ แล้วถ้าสมมติมันขึ้นไปที่จุด B คิดว่าความเร็วที่จุด B เป็นเท่าไหร่ มันขึ้นได้ไปสูงสุด มันจะขึ้นต่อไปอีกไหม
ต่อ
มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว มันจะขึ้นต่อไปอีกไหม
ไม่ต่อ
ไม่ต่อแล้ว <laughs> จุดสูงสุดแล้วก็ได้แค่นั้นน่ะ ก็มันสูงสุดแล้ว แสดงว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่
Professor
ความเร็วก็เป็นศูนย์
แล้วมันจะลงเหรอ
มันต้องลง แต่เราถือว่าเราไม่นำมาพิจารณาเพราะเขาไม่ได้ถาม มันต้องลง มันไม่อยากลงมันก็ต้องลงเพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงไง
เออมันต้องลง
แสดงว่า B ที่ B ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม อันนี้เราพิจารณาเรายิงด้วยอัตราเร็วต้น u ก่อนนะ ก็คือยิงด้วยอัตราเร็ว u ไปถึงจุด B แล้วก็หยุด แสดงว่าที่ A ก็มีแค่พลังงานเราเลื่อนนะ ที่ A จะมีแค่พลังงานจลน์ ก็คือ1ส่วน2 mva กำลังสอง ที่ B จะมีแค่พลังงานศักย์ก็คือ mghb เนื่องจาก HA และ VB เป็น0 อันนี้เรายิงเป็นมวลก้อนเดียวกัน แสดงว่ามวลซ้ายมวลขวาเท่ากัน ก็ก้อนเดียวกัน มวลก็มวลก้อนเดิม แสดง m เท่ากันก็ตัด m ทิ้งได้ ตัดได้ในทางคณิตศาสตร์ก็คือต้องไม่เท่ากับ0เพราะมันหมายถึงว่าเราหารด้วย m ทั้งสมการ ซึ่ง m ก็ไม่เท่ากับ0อยู่แล้ว m ต้องมีมวล ใช่ไหม ไอ้มวลตอนนี้ต้องมี m ต้องมีมวลประมาณนั้น ก็เลยตัดได้ ฝั่งซ้ายแล้วก็เหลือแค่1ส่วน2 VA เขาให้เป็น U ใช่ไหม1ส่วน2 U กำลังสองเท่ากับ GHB เขาให้เป็น H เป็นสมการที่1นะ ตั้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเราพิจารณาในกรณีที่เรายิงด้วยอัตราเร็ว 2U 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 เราพูดชัดนะด้วยอัตราเร็วแสดงว่าเราไม่วัดเวกเตอร์ไม่วัดทิศทางนะเราวัดแค่ขนาดแค่สเกลาร์ก็พอแล้วเราก็คิดเหมือนเดิมแต่คราวนี้เราเปลี่ยนจากที่ B ไปที่ C มั่ง เพราะว่าที่เราคุยกันเราตอนต้นก็คือเรายิงด้วยอัตราเร็ว 2u จากจุด A แล้วไปหยุดที่จุด C มันต้องสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะเป็น 2u แล้วเราให้ความสูงจากพื้นจากจุดอ้างอิงจนถึงจุด C คือ h prime แสดงว่าที่ A ก็ต้องมี1ส่วน2 mv ที่ A เป็น v prime แล้วกันเพราะตัวใหม่เนาะกำลังสอง เท่ากับ mgh ที่ C m เหมือนกันตัดกันทิ้งได้ เป็น1ส่วน2 v prime ก็คือ v ก้อนใหม่เป็น 2u เป็น 2u ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ ghc เราให้เป็น h prime ก็คิดใหม่1ส่วน2 4u กำลังสองเท่ากับ gh prime อ๋อขอโทษครับ ประมาณนี้เนาะ ตั้งเป็นสมการที่2สมการที่1กับสมการที่2มันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไง
เป็น h prime ครับ
ไป h prime ขอบคุณครับเอาก้อนฝั่งซ้ายก้อนฝั่งซ้าย
เป็นสอง u เอ้ยมันตัดสองสองกับ u ได้หมด
สี่ยูกำลังสอง
มันมีเหตุผลว่าทำไมไม่ตัดมาดูก่อนเป็น4เป็น 4u กำลังสองกับ 1u กำลังสองใช่ไหม สมการที่2ตรงเนี้ยมี4คูณ สมการที่1มันมี1คูณ ถ้าสมมุติเราเอา4คูณสมการที่1ก็จะคล้ายๆกับสมการที่2ใช่ไหม เราก็เลยเอา4คูณสมการที่1จะได้ว่า1ส่วน2คูณ 4u กำลังสอง เท่ากับ 4gh คูณซ้ายคูณขวาเนาะตั้งเป็นสมการที่3สังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ย กับตัวเนี้ยเท่ากันแล้วเนาะ เราจับสมการที่2เท่ากับสมการที่3ได้ จะได้ว่า อย่างนี้แล้วกัน gh prime เท่ากับ 4gh g เหมือนกันไหมเหมือนกันค่ามันเท่ากับ0ตัดได้ ตัด4ทำไมล่ะตัด g สิ ฟึบก็แสดงว่า h prime เท่ากับ 4 h แสดงว่าความสูงที่มันจะขึ้นไปได้จะขึ้นไปได้ด้วยความสูง4เท่ากับความสูงเดิม ประมาณนี้ ยังไงเหมือนกล้องถ่ายไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเราส่งไฟล์ให้ครับ แต่จริงๆข้อนี้วิธีคิดลัดก็มีนะ จับก็จุด A จุด C เลยก็ได้ เดี๋ยวพาโชว์ดูก็ได้ เอาวิธีนี้โอเคไหมถ่ายรูปไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราคิดอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวส่งให้ยังจำได้ไหมว่าที่จุด A เรามีพลังงานอะไรบ้างนะ ที่จุด A เรามีพลังงาน จนมี1ส่วน2 MVA ก็คือเป็น U กำลังสองเท่ากับ MGH ก็คือ HB ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมติเราอยากเปลี่ยน u ตรงเนี้ยความเร็วอัตราเร็วอะ u ให้กลายเป็น 2u ได้ไหม ถ้าสมมติเราอยากเปลี่ยน u ให้กลายเป็น 2u อัตราเร็วเพิ่มขึ้น 2 เท่าอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติเราเปลี่ยน u อะมันติดพจน์กำลังสอง คิดง่ายๆสมมตินะ เราเปลี่ยนเป็น u เป็น 2u 2u จะถูกครอบด้วยกำลังสอง มันจะกลายเป็น 4u square แสดงว่ามันเพิ่มขึ้น 2 เท่าก็จริง แต่ว่าติดกำลังสองแล้วเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า อันนี้เป็นเกี่ยวกับ index ละ index ก็คือเลขยกกำลัง ตอนแรกเพิ่มขึ้น 2 เท่าก็จริง แต่ว่า 2 เท่าอยู่ภายใต้พจน์กำลังสอง มันก็เลยเหมือนเพิ่มขึ้น 2 กำลัง 2 เท่าก็คือ 4 เท่า แสดงว่าถ้าสมมติว่าเราคูณ 4 เข้าทางซ้ายทางขวา ก็กลายเป็น1ส่วน2 m 4u square เท่ากับ 4 mgh ก็สังเกตว่าเนี่ยก็คือพลังงาน จลน์ที่จุด A เมื่อยิงด้วยอัตราเร็ว 2u อันนี้คือพลังงานศักย์ที่เราคิดว่าที่เป็นจุดที่จุด C จุดสูงสุดแล้ว ความสูงเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า นี่ได้ 4 คูณ แล้วก็ตอบ 4 เลยก็ได้ h ที่ 4 เป็น 4 อย่างนี้ก็ได้ ไม่ผิด อันนี้คือลักษณะของการเทียบสัมประสิทธิ์ คิดแบบนี้ก็ได้ คิดแบบแรกก็ได้ไม่ผิด คอนเซ็ปต์เดียวกัน แบบนี้ก็เร็วหน่อย เพราะว่าถ้าสมมติเราเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรื่องโมเมนตัมพวกอะไรใช้อย่างนี้เยอะ เปลี่ยนจากเรื่องโมเมนตัมมาเป็นเกี่ยวกับพวกกฎนิวตันก็ใช้อย่างนี้เยอะ เปลี่ยนโมเมนตัมให้กลายเป็นพลังงานจลน์กับการชนก็ใช้อย่างนี้เยอะฝึกไว้ โอเคไหม เหลืออีก5 นาที ครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ จริงๆข้อนี้อยากให้ จริงๆอยากสอนแหละ ไม่เห็นเลยเว้ย จริงๆข้อนี้อยากสอน แต่ว่าไม่ทันเนาะ เพราะว่าเรา late กันไป 15 นาทีเนี่ย จากครึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองเอากลับไปทำยังไงก็เดี๋ยวเฉลยให้นะครับ ถ่ายไว้ก่อนนะ ไม่ชัดก็เดี๋ยวส่งให้เป็นไฟล์ก็ได้ครับ ข้อนี้ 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 โอ้โห ขาวจั๊วเลย
AirDrop ได้ไหมอะ
ถ้าสมมติว่าเป็น AirDrop ได้ไหม แล้วคนที่ไม่มี iPad ทำไงเนี่ย โอ้โห ไม่ต่างจากเดิม
ไม่เฟซก็อ่านให้ฟังดิ
Export this page
เองเหรอ
อ่ะ ใครบ้าง
ทุกอัน
ตะโกยกี iPad
ต้องเลือกได้ป่ะ
หึ
ทำไม
มีคน decline ด้วยว่ะ
ของกูไม่ขึ้น
<laughs> โอเค ประมาณนี้นะ อ่านโจทย์ให้ฟังแล้วกัน โจทย์มัน โอ้
ขออีกรอบนึงปิดตะกี้เป็น AirDrop แล้ว
ชื่อว่าอะไรเอ่ย
การนิการ
การนิการ โจทย์ไม่ยากครับโจทย์ง่าย จริงๆเราเคยทำโจทย์ข้อนี้ไปแล้วด้วยแต่ตอนนั้นเราคิดในเชิงของกลศาสตร์ ก็คือเราคิดในเชิงของการเคลื่อนที่ทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยวะ โอ้โหมันขาวจั่วเลยอ่ะ ดีขึ้นไหม มืดไป ประมาณนี้แหละนะเขาบอกยิงลูกปืนด้วยความเร็วต้นอยู่เจาะไม้จะพบว่าความเร็วต้นลดลง 20% เมื่อทะลุไม้แผ่นหนึ่ง จงหาว่าลูกปืนจะเจาะไม้ได้กี่แผ่นเพราะทุกแผ่นเหมือนกันทุกประการ ก็คือความหนาแน่นเท่ากันอะไรเงี้ยครับ ก็คือหายไป 20% เมื่อทะลุแผ่นหนึ่งไปวาดรูปเหมือนเดิมนะ จับอยู่ สมมตินี่แผ่นไม้เรียงกันเป็นตับเลย แล้วเฟรมยิงกระสุนปืน สมมติเราให้มันเคลื่อนที่ได้เท่านี้ ทะลุแบบนี้ เราให้ระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไปได้ทั้งหมด คือ s แล้วกัน ระยะทางต่อหนึ่งแผ่นความหนาแผ่นไม้เป็น L จำนวนแผ่นเป็น N ถ้าสมมติมันเคลื่อนที่ไปได้2แผ่น ความยาวก็คือ 2L เท่ากับ S ก็แสดงว่า S เท่ากับ N คูณ L เมื่อ N เป็นจำนวนแผ่นไม้ อันนี้โอเคนะ ถ้ามันเคลื่อนที่ไปได้3แผ่นไม้ก็ 3L เท่ากับ S ประมาณนั้นตอนแรกก็หาตัว N นี่แหละว่ามันเท่าไหร่ ถ้าเมื่อก่อนเราคิดเป็นเชิงกลศาสตร์เพราะความเร็วต้นเป็นเท่านี้ หาความหน่วงในแผ่นไม้แรงต้านแผ่นไม้ก็ทำโน่นนี่นั่นอันนี้เราคิดเชิงเป็นเชิงพลังงานได้เนาะ ถ้าสมมติเรากำหนดจุด วันนี้เป็นจุด A จุดที่ลูกกระสุนยิงด้วยความเร็วต้นอยู่ อันนี้เราพิจารณาเป็นในเชิงของพวกเขาเรียกอะไรอะ ในเชิงของพวกสเกลาเนาะไม่คิดทิศทาง อันนี้เป็น B ผ่านจุดแรกผ่านไม้แรกเป็น B แล้วก็สุดท้าย C เราให้ พลังงานที่จุด A เท่ากับพลังงานที่จุด B เขียนอย่างนี้ถูกหรือผิด
ผิด
ผิด
ทำไมถึงผิด
ต้องเป็นสี่ป่ะ
เพราะว่ามันมีแรงหายไป
แรงหายเหรอ อะไรหาย
เกิดงาน
เกิดงานอะไรหาย
ความเร็วอัตราเร็ว
พลังงานหายอันนี้เราคิดไปเชิงอันนี้คือเราคิดไปเชิงพลังงานเนาะมันจะคล้ายๆกลศาสตร์แต่มันจะไม่เหมือนกันปรับมานิดนึง คือพลังงานมันเปลี่ยนรูปได้มันสร้างไม่ได้มันสลายไม่ได้มันได้แค่เปลี่ยนรูปในที่นี้คือเปลี่ยนรูปไปเป็นงาน
ขึ้นละ
แล้วมันเกิดงานตรงไหน ยิงเข้าไปด้วยอัตราเร็ว u ที่จุด A ยิงเข้าแผ่นไม้ก็ถึงที่จุด B เวลามันเกิดแรงเสียดทานก็เกิดแรงเสียดทานจากแผ่นไม้ก็คือช่วงนี้ แสดงว่างานที่เกิดขึ้นก็ต้องเกิดงานจากช่วงนี้ช่วง B เห็นไหมอาจจะเป็นช่วงตั้งแต่ปลายแผ่นไม้ตอนแรกถึงช่วง B เพราะเราคิดเนี่ยถึงแค่ช่วง B นะตรงนี้ก็เกิดเป็นแรงเสียดทานเกิดขึ้นมีแรงมีระยะก็เกิดงานเกิดขึ้นพลังงานก็เลยหาย ถ้าสมมติเราบอกพลังงานเกิดที่ช่วงนี้คิดว่าเราต้องพลังงานเขาเรียกอะไรคิดว่า A กับ B ตอนไหนก็มากกัน
บี
A ต้องมากกว่าเพราะว่า B มัน loss กลายเป็นพลังงาน โทษ A loss ไปเป็นพลังงานเหมือนแบบสมมตินะตอนแรก A มี100แล้วกลายไปเป็นงานสัก25 B เท่าไหร่
เอ้ย
75
5
กลายเป็น75แสดงว่า B จะต้องน้อยกว่า A แน่นอนก็บวกอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็บวกงานที่เกิดขึ้นจากแรงเสียดทาน A ก็สมมติเราถือว่ามันยิงตรงๆไม่เกิดความสูงเนาะ H ทั้งหมดเป็นศูนย์ไปเลยไม่เกี่ยวกับพลังงานศักย์ถือว่ามันไม่ย้อยนะกลายเป็น1/2 mu กำลังสองยิงด้วยอัตราเร็ว u เท่ากับ b มันหายไป 20% ต่อ1แผ่นไม้ก็กลายเป็น1/2 mu หายไป 20% ก็เหลือ 80% u ใช่ไหม 80% ก็ 80 ใน 100ก็คือ8 ใน 10 ก็คือ4 ใน 5
ฮะ
อ่ะ m หายไป 20% m ลบ20ส่วน100คูณ m ได้ 80 m ส่วน100แล้ว 80 ก็ตัดเลขได้4ส่วน5 m ได้โทษมัน m อะไรล่ะ u โทษโทษโทษมวลหายซะแล้วแม่อัตราเร็วอัตราเร็วอัตราเร็วหายก็กลายเป็น4 5 u ทั้งหมดกำลังสองบวกกับงานเนื่องจากแรงเสียดทานสมมติเราให้แรงเสียดทานเป็น F F นะเป็น F คูณกับ S ก็คือระยะทางที่เคลื่อนที่ก็คือ L เพราะว่าเราเคลื่อนที่แค่1แผ่นไม้คูณกับ cos เซตาเราคิดอย่างนี้นะระยะทาง L เราวัดอย่างนี้เนาะวัดจากนี่ถึงนี่พี่ถึงนี่อันนี้คือ L วัดจากนี่ถึงนี่เราคิดว่าแรงจะทิศทางไปฝั่งนี้หรือแรงไปฝั่งนี้แรงก็เคลื่อนที่สวนกับการเคลื่อนที่ตอนแรกเพราะมันเป็นแรงเนื่องจากแรงเสียดทานมันเป็นแรงเสียดทานต้องต้านสภาพการเคลื่อนที่ตอนแรกมันเคลื่อนที่มาอย่างนี้แรงเสียดทานก็ต้องเคลื่อนที่ไปอย่างนี้เห็นไหมเพราะว่ามันต้องต้านการเคลื่อนที่ตอนแรกแสดงว่าระยะกับแรงเคลื่อนที่ตรงข้ามกันมุมที่เกิดขึ้นก็เป็นมุม180องศาก็ต้องเป็นคอ180นะคอ180คอ180เป็นลบ1เนาะแล้วก็คิด1ส่วน2 mu กำลังสองเท่ากับ1ส่วน2 m 4เป็น16ส่วน25 u กำลังสองบวกกับ f l cos theta cos 100มาสเตอร์สวัสดีครับมาสเตอร์มาแล้วเดี๋ยวค่อยต่อเนาะมาสเตอร์มาแล้วสวัสดีครับ
ครับเซอร์
จบยังจบยังข้อนี้
ยังไม่เสร็จแล้วมาสเตอร์ครึ่งข้อ
เอาให้เสร็จเลยข้อนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขินเลยเนี่ย ก็คอ180เป็น-1ใช่ไหม ก้อนนี้เป็น-1ก็กลายเป็นลบของ FL เราที่เขียนเยอะ เราเขียน เราให้1ส่วน2 mu กำลัง2เป็นสักตัวแปรหนึ่ง สมมุติเราให้เป็นตัว ek ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ กลายเป็น ek เท่ากับ16ส่วน25 ek ลบ FL ตั้งเป็นสมการที่1โอเคไหม ดึงออกมา ประมาณนี้ แล้วอันนี้คือเราพิจารณาที่พลังงานที่จุด A กับพลังงานที่จุด B ถ้าสมมติเราเทียบพลังงานที่จุด A กับพลังงานที่จุด C ล่ะ เกิดอะไรขึ้น เราเทียบพลังงานที่จุด A เท่ากับพลังงานที่จุด C เขียนอย่างนี้ถูกไหม มันรีบเขียนข้างล่าง ข้างล่าง แบบนี้ พลังงานที่ A เท่ากับพลังงานที่ C เลยไหม ทำไมถึงไม่ถูก
ว่า
มันเกิดงานเกิดขึ้น เกิดงานเนื่องจากงานเสียดทาน แสดงว่าพลังงานที่จุด C ต้องมาก แต่ต้องน้อยกว่าพลังงานที่จุด A ใช่ไหม ก็จะบวกเนื่องจากการเสียดทาน สักค่าหนึ่งอะไรก็ได้ ที่จุด A ก็มีพลังงานจลน์เหมือนเดิม เป็น U ก็ได้ U กำลังสอง คราวนี้ที่จุด C มีพลังงานอะไรบ้าง พลังงานศักย์บอกไปแล้วว่าไม่มี เพราะความสูงไม่เปลี่ยน มีความเร็วไหม มีอัตราเร็วไหม
มี
ไม่มี เพราะเราถือว่ามันหยุดแล้ว ที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรก มันหยุดที่จุด C นะ แปลว่าอัตราเร็วก็ไม่มี พลังงานจลน์ก็ไม่เกิด พลังงานศักย์ก็ไม่เกิด ตอนนี้เลยเป็นศูนย์ สปริงไม่มีอยู่แล้วเนาะ เราถือว่ามันไม่เด้ง ไม่อะไร ก็เป็นศูนย์ พลังงานทั้งหมดเป็นศูนย์ไปเลย บวกกับแค่ WF ก็คือ F คราวนี้ระยะที่มันเคลื่อนที่ได้เป็นระยะ S ตัวนี้ FS cos มุม 180 เหมือนเดิมเนาะ หลักการเดิม EK เท่ากับลบ FS ที่2 เดี๋ยวจัดรูปก่อนก็ได้ S ที่เราคุยกันไว้ตอนแรกมันคือ NL S คือระยะทั้งหมด N คือจำนวนแผ่น L คือระยะต่อแผ่น ก็เขียนได้ว่า EK เท่ากับลบ FNL ข้อที่2 สังเกตเลยไหมว่าสมการที่1กับสมการที่2เหมือนกันนะ ถ้าสมมติเราจับ อันนี้น่าจะเขียนผิด จับสมการที่1เท่ากับสมการที่2จะได้ว่า 16 ส่วน 25 EK ลบ FL เท่ากับลบ FNL ตกกระดาษขอโทษครับ ประมาณนี้ แล้วก็ แป๊บนึงนะ เพิ่มทำอะไรผิดปะเนี่ย
ไอ เฟรมครับไอตัวแรงเสียดทานถ้าคิดในเชิงพลังงาน
ไม่ต้องคิดหมู่ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องคิดตัวลบก็ได้ คิดขนาดไปเพราะว่าเรามองแค่เหมือนกับ
เป็นสเกล่า
ขนาด ครับ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานคิดมาแล้ว
ติดลบ
คิดลบมันจะ พลังงานคิดลบมันไม่ดีนะครับเพราะงั้นเอาขนาดมาคิดอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็ย้ายไปเนาะ16ส่วน25 ek เท่ากับ m s l ลบ l รู้สึกเหมือนทำอะไรผิดสักอย่างอะ รู้สึกมันแปลกๆแป๊บนึงนะ อืม
เอ่อ
แก้อย่างนี้แก้ไม่ออกปะ ถ้าสมมติเราแก้เป็นในเชิงของ f เท่ากับ น่าจะดีกว่าเนาะ แทน2ใน1แล้วก็ รู้สึกแปลกๆเหมือนมันแก้ไม่ออกไงไม่รู้16ส่วน25 ek บวกกับ ek นี่ไงออกแล้ว ll โอ้รอดตายออกแล้ว ประมาณนี้แล้วก็ ek ต้องตัดกันทิ้ง L ตัด L หาร ek ตลอดฝั่งนี้จะเหลือแค่1 16ส่วน25บวกกับข้างบนหาย1ส่วน n ก็ย้ายไป1ส่วน n เท่ากับ1ลบ16ส่วน25 25 1 25 25ลบ16ปึ๊บ ก็คือ9แสดงว่า n 1ส่วน n เท่ากับ9ส่วน25 n ก็เท่ากับ25ส่วน9 2.77 กว่าๆก็แสดงว่าจำนวนแผ่นไม้ที่มันทะลุเข้าไปก็2กว่าๆแผ่นไม่ถึง3โจทย์เขาถามว่า ทะลุเจาะไปได้กี่แผ่น มันยังไม่เจาะแผ่นที่3ใช่ไหมก็เจาะได้แค่2แผ่น มันยังไม่เจาะแผ่นที่สามเพราะมันเคลื่อนที่ไปได้แค่สองแผ่นกว่าๆ2.7น่าจะประมาณนี้ที่พลาดเมื่อกี้น่าจะพลาดแค่จัดรูปเพราะแก้สมการไม่ออกแต่ตรงฟิสิกส์คิดว่าน่าจะผิด เอ้ยน่าจะผิดแค่ตรง FL นิดนึง ฟิสิกส์ที่เหลือน่าจะถูกหมดแล้วผิดแค่ตรงคณิตศาสตร์นิดเดียว น่าจะประมาณนี้ ต่อสองแผ่น เจาะไปได้สองแผ่น ประมาณนี้ขอบคุณครับ เก่งๆไหมมาเซอร์อยู่พูดผิดถูก
เก่งเอาอะไรวะ